ปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปา
สาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังยมัชฌะปมาจตานา เวระมณีสิกขาปะทังสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนิโพสัมปทา
สาธุอนุโมทนา กับ ญาติโยมนะชาวบ้านสลานาก๊อก ที่ได้บริจาคร่วมทำบุญนะ พระคอปริวาสกรรมที่วัดจันทราปราสาท ถึงจะไม่มากแต่ก็มากด้วยน้ำใจมากด้วยบุญกุศล มากด้วยศรัทธา มากด้วยความตั้งใจดีงามนะขอผลบุญที่เกิดขึ้นนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านมีความสุข มีความโชคดีสมหวังดังใจนึกสมหวังดังใจปรารถนาโดยทั่วกันนะทุกท่านทุกคนอันนี้ก็ญาติโยม มา ญาติโยมชาวบ้านสลานาก๊อกขนนตะวัง ทำงานปริวาสกรรม ที่วัดจันทราปราสาท สาธุอันนี้ก็โยม ร่วมทำบุญ ถ่ายรูปอะไรกับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโจตินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะตนาสีเลสเนจังวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง
บรรยากาศ ปริวาสกรรมที่วัดจันทราปราสาทถ่ายรูปโยมนะเด้อ บรรยากาศการทำบุญ นะ ปริวาสกรรมวัดจันทราปราสาท หลังสวยหลังงามสีขาววัดของวัด ปราสาทแล้วก็ศาลาการประเรียนนะทุกท่านทุกคน
เรามีสิทธิ์เลือกเลย ว่าจะไปที่สูงหรือไปที่ต่ำ จะไปสู่ความพ้นออกไปจากโลกนี้ หรือไม่ จะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องพยายามออกไปเลิศอันประเสริฐ ก็ใช่อยู่ถูกต้อง แต่มรรคของเราโดยทั่วไปที่เราสามารถประพฤติได้ปฏิบัติได้โดยไม่ยากไม่ลำบากจนเกินไปก็คือการหยุด มันมีแปดทางเหมือนกัน หยุดความรักความชัง ความพอใจ พวกเขาเหล่านั้นได้แค่ฟังธรรมแล้วบรรลุเลยเพราะเขาเต็มเปี่ยมมาหมดแล้ว แต่เรามันไม่เต็มเปี่ยมมันต้องค่อยๆเดิน เหมือนเด็กน้อยมาแล้วมันวิ่งหนีกลับบ้านก่อนมีไหม <laughs> ไม่มีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันต้องไปตามลำดับ ถ้าไปตามลำดับนี้มันไม่ยาก แต่ถ้าลัดทางเนี่ยลัดคิวเนี่ย มันยากมันลำบากมันไปไม่ได้ หรือมีโยมมีลูกคนไหนให้ไปเรียนปหนึ่งแล้วลูกไป เรียนปหกไว้ก่อนมีไหม มันไม่มีเนาะ ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย ก็ไม่มีครูคนไหนอนุญาตให้เออเด็กคนนี้มามาเรียนปหกไว้ก่อนโดยเธอไม่มีโอกาสได้เรียน